สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Usuper.channels นะครับ เราก็จะมานำเสนอเรื่องทศชาติชาดกนะครับ คือหมายถึงสิบชาติสุดท้ายขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แบบฉบับย่อนะครับ ทศชาติชาดกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่นิยมแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดนะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับ ก็คือมหาชนกชาดกนะครับ ในตอนนี้คนไทยเราก็น่าจะพอรู้เรื่องราวพวกนี้จากพระราชนิพนธ์นะครับ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ ท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้นะครับ ในพระชาตินี้ครับ พระโพธิสัตว์ทรงเสวยพระชาติเป็นพระมหาชนกนะครับ โอรสของพระเจ้าอริฏฐชนกนะครับ ผู้ถูกพระอนุชานามว่าพระเจ้าโปลชนกแก้แค้น ด้วยการยกทัพมาตีกรุงมิถิลานะครับ เพื่อแย่งชิงราชสมบัติ และประหารพระเจ้าอริฏฐชนกนะครับทำให้พระราชเทวีที่ทรงพระครรภ์นะครับ ต้องเสด็จหนีจากเมือง โดยความช่วยเหลือของพระอินทร์ไปยังกาลจัมปานครนะครับ ที่เมืองกาลจัมปากนครนะครับ พระนางก็ประสูติพระมหาชนกนะครับ ต่อมาเนี่ย พระมหาชนกทรงอยากรู้ว่าพระราชบิดาของพระองค์เป็นใครนะครับ พระราชมารดาจึงเล่าเรื่องพระเจ้าโปลชนกให้ฟังนะครับ เมื่อเจริญวัยขึ้นพระมหาชนกจึงได้ขออนุญาตพระราชมารดานะครับ ไปค้าขายในระหว่างที่เดินทางไปกับเรือสำเภานะครับ ก็ได้เกิดพายุทำให้เรือแตกนะครับทำให้พระองค์ต้องว่ายน้ำอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน จนนางมณีเมขลานะครับ เห็นความวิริยะจึงอุ้มพระองค์ไปยังสวนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเป็นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเจ้าโปลชนกนะครับสวรรคต ประกอบกับทรงมีพระราชธิดาองค์เดียวนะครับ คือนางสีวลีเทวีนะครับ ปุโรหิตก็จึงทำพิธีเสี่ยงทายด้วยราชรถนะครับ คือทำให้ราชรถเนี่ยวิ่งไปหาผู้ที่มีบุญญาธิการมาครองราชย์นะครับ ก็ราชรถก็เคลื่อนที่ไปยังสวนที่พระมหาชนกบรรทมอยู่นะครับ พระมหาชนกทรงแสดงความสามารถและแก้ปริศนาของพระเจ้าโปลชนกได้ทั้งหมดนะครับ จึงได้ครองราชย์ที่เมืองมิถิลา ทรงครองราชย์อย่างยาวนานจนเกิดเบื่อหน่ายในราชสมบัติ หลังหลังเห็นเหตุการณ์ที่เกิดกับต้นมะม่วงจึงทรงเสด็จออกจากวังแล้วออกบรรพชานะครับ สำหรับ พระมหาชนกนะครับ ทศชาติชาดกในตอนนี้เนี่ยคติธรรมที่ได้ก็คือเรื่องของการบำเพ็ญวิริยบารมีนะครับ คือคนเราเกิดเป็นคนควรมีความภาคเพียรให้ถึงที่สุด เพื่อให้ถึงแก่สิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังหรือตั้งหวังไว้นะครับ ความเพียรจนสุดกำลังจนชีวิตเรา จะหาไม่นั้นก็ จะทำให้ความเพียรสำเร็จมาเยือนนะครับ วิริยะบารมีเนี่ยหมายถึงการกระทำที่ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้ง การมีวิริยะอาจไม่ได้หมายถึงการเพียรจนกระทั่งตัวตายในครั้งเดียวนะครับ แต่หมายถึงว่า เราต้องมีความพยายามกระทำสิ่งนั้นๆอยู่เสมอ เราอาจจะทำไปทีละเล็กทีละน้อยจนประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนใน ในเรื่องของจิตรกรรมผนังที่เราเห็นตามวัดต่างๆเกี่ยวกับมหาชนกชาดกเนี่ยก็คงจะมีหลายฉากหลายตอนนะครับแม้กระทั่งตอนที่ พระมหาชนกทรงว่ายน้ำ นะครับ แล้วก็ตอนที่เรือสำเภาแตกนะครับ ก็ เนี่ยก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวกับพระมหาชนกชาดกนะครับ สำหรับ คลิปมหาชนกชาดกนะครับ เป็นทศชาติชาดกตอนที่สองนะครับ ของทางช่อง Usuper.channels ของเราก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่าตอนที่สามต่อนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ